เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย เปิดหกนักร้องสาวคนดังสวยมาไกลมาก ดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคนหลังจากที่ได้เข้ามาโลดแล่นอยู่ในวงการ มีชีวิตใหม่กับใบหน้าที่สวยกว่าเดิม แต่จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ หก ตั๊กแตนชลดา เรียกได้ว่าดอกนีออนบานแล้ว หลังจากที่ได้ลุกขึ้นมาสะบัดบ๊อบกลายเป็นสาวแซ่บลุคสายฝอ แต่ก็กลับโดนดราม่าซะงั้น ทั้งเรื่องน้ำหนักหรือการแต่งตัวในลุคต่างๆ แต่มีหรือที่จะแคร์กลับทำให้ยิ่งสวยวันสวยคืน ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่โสดก็ดูเหมือนว่าความแซ่บจะยิ่งทวีคูณมากขึ้นไปอีก ทิ้งคราบไม่เหลือสาวหวานหน้าเดิม พอล่าสุดสาวตั๊กแตนได้โพสต์ภาพจนทำให้หลายคนทักว่าเธอไปทำอะไรมา ดูตัวเล็กลงจนแปลกตา แต่ไม่ว่าจะเป็นสาวไซส์อะไรก็สวยแบบมาไกลมากเลยทีเดียว อันดับที่ ห้า แก้มวิชญานี กับอดีตนักร้องเดอะสตาร์ ถ้ายิ่งเทียบภาพสมัยตอนเข้าวงการมาใหม่ๆ เรียกได้ว่าการพัฒนาด้านความสวยมาไกลมากเลยทีเดียว ซึ่งสาวแก้มก็ได้ออกมาเผยว่าเธอนั้นไปทำอะไรมาบ้าง ถึงสวยไปไกลมาได้ขนาดนี้ โดยเธอนั้นยอมรับว่าแค่หันมาดูแลสุขภาพตัวเอง และยังยืนยันด้วยว่าไม่เคยผ่านการทำสวยอะไรมาทั้งนั้น เพียงแค่จัดฟัน และใช้เครื่องสำอางเป็นตัวช่วยเสริม เพียงเท่านี้ก็ทำให้สาวแก้มสวยมาไกลมากเลยทีเดียว อันดับที่ สี่ จ๊ะนงผณี จากเด็กสาวบ้านนาผู้มาพร้อมกับพรสวรรค์เสียงอันไพเราะ ซึ่งสาวจ๊ะได้ทำการแกงตัวเองหม้อใหญ่ เป็นช่วงสมัยที่ยังไม่ผ่านการทำสวยอะไรทั้งสิ้น และเธอก็ได้ออกมายอมรับว่าหน้าที่เห็นในปัจจุบันทำมาหลายอย่าง จนแฟนคลับแอบมาถามไถ่ว่าที่เห็นนี้เธอได้หมอแต่ใดมา ถึงได้สวยเป๊ะปังขนาดนี้เรียกได้ว่าสะบัดบ๊อบทิ้งคราบจนไม่เหลือเค้าเดิมกันเลยล่ะจ้า อันดับที่ สาม ใบเตยอาสยาม เพราะมีพัฒนาความสวยความแซ่บไม่หยุดหย่อนตั้งแต่เข้าวงการ ยังคงยืนยันคำเดิมว่าไม่เคยผ่านการทำสวยใดๆทั้งสิ้น ทำเพียงแค่จัดฟันเท่านั้นก็มาไกลเกินกว่าที่จะกลับไป ที่เห็นอยู่อย่างนี้แม่ให้มาทั้งหมดบวกกับมีเทคนิคให้ช่างแต่งหน้าช่วยทั้งนั้น ปัจจุบันสาวใบเตยก็ยังคงความสวยตามฉบับแบบคุณแม่กันเลยล่ะจ้า อันดับที่ สอง หวายปันธิสา กับนักร้องสาวตำนานหน้าอังหม้อข้าว บอกเลยว่าความสวยของนักร้องสาวคนนี้ก็มาไกล สวยแซ่บดูเปรี้ยวมากเลยทีเดียว นอกจากความสวยแซ่บจนจำแทบไม่ได้แล้ว ส่วนเรื่องความสวยของใบหน้าก็เป็นที่พูดถึงด้วยเช่นกัน โดยเธอนั้นได้ออกมายอมรับว่าไม่เคยผ่านการทำสวยอะไรบนใบหน้าทั้งนั้น ที่เห็นสวยทุกวันนี้เป็นเพียงเพราะหันมาดูแลตัวเอง ใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น ยิ่งอวดภาพคุณแม่สมัยสาวๆก็รู้แล้วล่ะจ้าว่าได้ความสวยจากใครมา อันดับที่หนึ่ง ขนมจีนกุลมาศ คงไม่มีใครไม่รู้จักกับนักร้องสาวเสียงดีที่กลายมาเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง นอกจากจะมีเสียงอันทรงพลัง แต่ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนต่างโฟกัสนั่นก็คือ พัฒนาความสวยมาไกลมากจนไม่เหลือเค้าเดิมกันเลยล่ะจ้า แต่ก็กลับโดนดราม่าหลังจากที่เธอออกมาประกาศยอมรับว่าได้ไปทำสวยมา และสาวขนมจีนก็เป็นคนที่ชื่นชอบการทำสวยมากๆ จนคุณหมอถึงกับต้องสั่งห้ามกันเลยทีเดียว แต่ถึงจะปฏิเสธขนาดนี้แต่ความสวยที่ได้มาก็มาไกลมากเลยทีเดียว